เอาแล้วนะครับก็ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปเกือบ 2-3 วันนะครับ ซึ่งผมหายไปก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เป็นร้อนในครับ ก็พูดไม่ชัดนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็ มันก็เป็นอยู่นิดๆนะครับ อาจจะพูดไม่ชัดเป็นบางคำประมาณนั้นนะครับ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นก็คือเจ้ากล่องนี้ครับ ผมสั่งพัสดุเอาไว้นะครับ นั่นก็คือการ์ดจอนะครับ เอาไว้ใส่กับเครื่องนี้นะครับ นี่ครับ เครื่องนี้มันยังไม่มีการ์ดจอนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังต้องเล่นโน้ตบุ๊กเหมือนเดิมครับ แต่ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับ เพราะผมสั่งการ์ดจอมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือวันนี้นะครับ เราจะมาเปิด unbox กันนะครับ เปิดกล่องนะครับผม ซึ่งผมก็เปิดดูไปแล้วเนี่ย มันก็คือการ์ดจอตัวนี้นะครับ Zotac GTX 750 Ti 2 GB นะครับ ตัวนี้จะราคาอยู่ประมาณที่ 3,800 ถึง 4,500 นะครับ ประมาณนี้ราคา ผมสั่งมาจาก เว็บออนไลน์นะครับ Lazada นั่นเองนะครับ ก็ส่งเร็วดีนะ นี่ครับตัวกล่องของการ์ดจอประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมไป unbox กันเลยดีกว่า โอเคครับผมนี่ก็คือหน้าตาของการ์ดจอนะครับ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะ การ์ดจอตัวนี้นะครับ GTX 750 Ti นะครับ ผมว่าเป็นการ์ดจอระดับกลางๆนะครับ ก็เล่นเกมได้ถือว่าพอใช้ได้นะ แถมที่สำคัญคือกินไฟน้อย อันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับ กินไฟน้อยมากเลย ที่ผมไปอ่านมานะครับ กินประมาณแค่ 60 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ น้อยมาก แบบชนิดที่ว่าไม่ต้องต่อไฟจาก power supply มาเพิ่มนะครับ อึ๊บ ทำไมมันแกะยากจังเลยเนี่ย โอเคครับผมแกะออกแล้ว จึ๊บ เอาตรงกล่องตรงนี้ออกสักหน่อย มาดูครับ ข้างในมีอะไรมั่ง ตัวนี้เป็นรายละเอียดนะ มีใบนะครับ มีเป็นแผ่น driver วิธีลงทะเบียนนะครับ เพื่อให้ได้ประกัน 5 ปี ตัวนี้รับประกัน 5 ปีนะครับ แล้วก็มี อะไรไม่รู้ครับทิ้งไปครับ อันนี้ <laughs> มีเป็นหัวแปรงครับตรงนี้ เพื่อการแปรงฟันที่สะอาดยิ่งขึ้นนะครับทุยไม่ใช่ครับผม อ้าว แล้วการ์ดจอเราไปไหนเนี่ย ไม่ใช่ครับผม อันนี้ครับการ์ดจอ อึ๊บ เป็นตัวสีส้มนะครับ โซแท็ก นะครับโจโจ ก็อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับ มีเป็นแผ่น รับประกันนะครับ ให้ลงทะเบียน แผ่นเกี่ยวกับรายละเอียด แล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับ แล้วก็ driver อีกอันหนึ่ง ประมาณนี้ครับผม อุปกรณ์ในกล่อง กล่องมีอะไรให้เราเล่นไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ มียกตัวอย่างเกมด้วย Dying Light นะครับ ประมาณนี้ครับ เอาเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอตัวไปใส่การ์ดจอก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันเยอะๆนะครับ มีการ์ดจอแล้วครับ บายจ้า